คลิปนี้ก็มาดูเครื่องของลูกค้าจากบุรีรัมย์นะครับ ดินแดนแห่งสนามแข่งก็ไม่ต้องเดินทางมาส่งมาได้นะครับ คุยกับแอดมินเรียบร้อยแอดมินโทรปิด job มาเดี๋ยวมาดูกันด้านใน นี่ เดี๋ยวนะ ผมจะแกะ ด้านใน นี่จะเป็นค่าจัดส่ง รหัส เปลี่ยน LCD ด้านใน เปลี่ยนจอนะครับจอแตกจอ LCD เสีย เดี๋ยวเราก็จะมาดู ว่าภายในเป็นยังไงบ้างโอ้ตัวนี้เครื่องสวย มีรอยนิดหน่อย น่าจะเปิดไม่ติดแล้ว นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย โอเคด้านหลังเดี๋ยวเปิดฝานะครับ ดูไปพร้อมกันเลย ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับแต่บางท่านที่ต้องการความรวดเร็ว ก็เปลี่ยนจอยกชุดเลยเดี๋ยวเราติดฟิล์มให้นะครับ ติดฟิล์มให้แล้วก็เปลี่ยนขอบยางให้ แล้วก็เดี๋ยวต้องขอตัว test ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามา test ชาร์จกันก่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง โอ้ ดูสังเกตดูจากตรงนี้นะครับ LCD แตกค่อนข้างเยอะ น่าจะโดนกดทับจากอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการแกะจอออกมาเลยนะครับระบบชาร์จดีไหม นี่ เข้า 2.5 มิลลิแอมนะครับถือว่าระบบชาร์จดีสายดีแบตเตอรี่ใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เรายัง test อะไรไม่ได้เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ทำการ QC กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขั้วแบตนะครับ สำคัญที่สุด เดี๋ยวขออนุญาตวางไป ด้วยกันเลยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็ออกมาเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดขั้นตอนการ ประกอบไปแล้วก็การเปลี่ยนไปเพราะว่ามีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหลังๆ หรือคลิปวิดีโอก่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น LCD เดิมนะครับ นี่ไส้มัน เปลี่ยนแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แอนแอนแอนนี่นะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ จากจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ผมอานนท์กับ BBmac Service มี 2 สาขานะครับ สาขารังสิตและสาขารามคำแหงนะครับ เว็บไซต์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ QR Code Line แอดนะครับ สามารถสแกนเข้ามา แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามเรื่องปัญหาเรื่องอาการ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ MacBook Pro A1708 Non Touch Bar ขอบคุณครับ